กลับแล้วครับขบวน 536 นะครับ ออกขอนแก่นบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็สาเหตุที่กลับวันนี้ก็คือเชลเขามีความต้องการที่จะเอาบทคกลับให้หมดนะครับ ตอนมานี่มา 24 บทคนะครับ ขากลับนี่ เป็น 29 บทคนะครับ ยาวมากนะครับ ยาวเกินทางหลีกนะครับ ก็ ถ้าวิ่งไปทาง เดี่ยวแถว ออกบัวใหญ่ไปแล้วนี่ก็คือไม่สามารถเข้าทางหลีกได้นะครับขบวน 536 มีอยู่บัวใหญ่อีก 4 บทคนะครับแต่ว่าขบวน 558 เอากลับไปเมื่อคืนแล้วนะครับ ถ้าจะเอาพ่วงกับขบวน 536 กลับไปนี่ไปไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่จะเห็นขบวน 536 นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับต่อไปนี้ ปิดตำนานครับ 536 นะครับ ยาวมากนะครับยาวเกือบ500 เมตรนะครับวันนี้ขบวน 536 ปิดตำนานครับ ขบวน 536 สายอีสานก็รถสินค้าก็จะหายไป1ขบวนนะครับ สายอีสานเหนือนะครับ